มาแล้วเห็นแล้วทะเลทะเล ทะเลบังกาบลิตุง พูดอ่ะ บังกาบลิตุงเป็นเกาะที่ ใหญ่ น้ำแรงน้ำทะเลอันนี้มาอันนั้นซื้อดอกเพิ่นสิพามาปิกนิก เพ่น นั่นซื้อ บ่นมองอาบแท้ดอกเตี้ยนี่อันนี้อาบบ่ได้ดอกบ่ได้ เออ ลมทะเลแรงมากเลย ต้องไปหาลบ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  โอ้โห โอ้บึ้มโอ้เนี่ย โอ้คักคักคัก พาหลวงพ่อเจ้าคุณเพิ่นอยู่ เชียงใหม่มาปิกนิก <laughs> นี่เจ้าอาวาส บังกาธรรมรามมาแหละก็ไม่ออกเต็มหนึ่งบาทเนี่ย เนี่ยเจ้าคณะตำบลเพิ่นเนี่ย คน เอาตัวชีวิต <laughs> นี่เจ้าอาวาสไม่ออก ไม่ออกไม่ออกอุมัดอุมัด โอ้ยคักคักคัก อันนี้เป็นเกาะส่วนตัวแล้วเนี่ย เป็นชายหาดส่วนตัวแต่มันลมแห้งโพดมาเนี่ย